มีคุณเทสึกะโอซามุนะคะที่เขียนถ้าใคร คนที่ เรื่องที่คนรู้จักมากสุดน่าจะเป็นเจ้าหนูอะตอมนะคะแล้วก็แบล็กแจ็ค วิหกเพลิงอะไรพวกนี้คือเขาเป็นนักเขียนที่ยุคเก่าอะค่ะ แต่ว่าเขาเป็นหมออะค่ะแล้วเขามาเขียนการ์ตูนเขาก็จะเอาความรู้การที่เขาเป็นหมอเนี่ยมาเขียนเป็นการ์ตูนแล้วแบบ มันชาญฉลาดแล้วก็เรียบง่ายมากก็คือว่ามันมีทั้งความวิทย์ความศิลป์ความปรัชญาในนั้นครบอะค่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่มี passion แรงมากคือเขาเขียนงานให้สำนักพิมพ์พร้อมกันเนี่ยหลายสำนักพิมพ์มากแล้วก็ไม่หลับไม่นอนเงี้ยค่ะเราจะเคยไปอ่านพวกประวัติของเขาค่ะคือแบบมันน่าทึ่งมากแล้วแบบเป็นแรงบันดาลใจว่าเนี่ยเขายังทำได้ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนของคนไทยก็ตอนนี้ที่ชอบเป็นพิเศษก็คือคุณสะอาดนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะเขียนแนวพวกการ์ตูนการเมืองนิดๆของโมเมนตัมเงี้ยค่ะรู้สึกว่าลายเส้นเขาไม่ได้สวยเนี้ยบแต่ว่า เนื้อหาแล้วก็คำที่เขาใช้เนี่ยมันชาญฉลาดแล้วก็กินใจแบบมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเล่าเรื่องได้แล้วเราคอยตามแล้วมันมีทั้งประเด็นที่สนุก ที่แบบดี ไงมีเป้าหมายของมันนะคะมีเป้าหมายของเรื่องของมันนะคะ